I always find
จะรอดอยู่แล้วจะรอดอยู่แล้ววิ่งลูกพอวิ่งวิ่งโอ้ ขอสักเม็ดบันเทิงขอสักเม็ดบันเทิงขอสักเม็ดบันเทิง2เม็ดแตก จบบนฟอร์เรน จบล่างอารัมกับ โจ๊กเกอร์เหรอจบล่างดีกว่า
ก็ต้องไม่ ต้อง
Let me take the shot.
สวัสดีคุณด้วยครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจนะครับตอนนี้สามารถส่งดาวเป็นกำลังใจให้ผมได้ครับ ขอบคุณครับ ปาดสองให้หน่อยปาดสองให้หน่อยปาดสองให้หน่อย
Acquiring target.
ขอบคุณครับขอบคุณครับไปเลยครับ พอเลยฮะพอเลยฮะ โอ้มีน้ำใจซะด้วย สวยสวยสวย
Aim.
ออกของปลาก่อน เร่งตังครับผมเร่งตังครับผมเร่งกลางรวยครับผม เอาเลียรอเลยก็ได้ โอ้ปาดไม่โดน <laughs> เย็ดไม่
I never miss a shot.
เย็ดแม่มันแช่โดนผม ไล่มันไล่มันอย่าให้มันเอาบัฟไป เอาได้เปล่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 า โจ๊กเอาเลยเอาโจ๊กเลย เอาโจ๊กเอาโจ๊ก เย็ดแม่เอ้ยเสียแดงงูอีกแล้ววะ ไม่ใช่ใครโง่ผมนี่แหละโง่
เอาไม่เคลียร์กลางละ
ตัวเล็กก่อน อาเรียนมานะ ผมกลัวมันจะขึ้นผมปะ
เนี่ย
ไม่น่าไหวแล้ว โยนไปหนึ่งช็อตโยนไปหนึ่งช็อต
Let me take the shot.
เอาลางโดนดิ ฟาร์มกัน เราฟาร์มมานะครับทุกคนเราตัว late game ไม่ต้องไปรีบเร่งเขาอยากเล่นไปปล่อยเขาเล่นไป ฟาร์มทีละสองกองสองกอง รวยรวยกลางแล้วหน่อยกลางแล้วหน่อย มา บนไม่มีจับนะผมไม่ไป ไปเสีย บัฟแดงง่ายไปผมอะมันเลยเดินเกมไม่ได้อะ
Acquiring target.
แม่งแช่นึกว่าไม่โดนไงตอนมัน skill 2มาแม่งโดนเฉย แล้วก็ฟาร์มไปไม่เป็นไรรวยอยู่ ได้นะ
I never miss a shot.
ช็อกได้ป่ะช็อกได้ป่ะช็อกเลยช็อกเลย โอ้โดนแข่งอีกแล้วว่ะแม่งแข่งโคตรแม่นเลย แม่นจัดไอ้ตัวนี้
กล้องรอกูรอเว็บเคลียร์เว็บ
Aim.
แล้วก็ฟาร์มเลย <laughs> นาทีเรานาทีหลัก ไม่ตายด้วยเนี่ย อะไรอะไรอะไร จะแปะอ๋อไม่ให้แปะ โอ้
Aim.
หนอมีแต่ตุกปุกไอสัตว์ <laughs> ยังไม่ได้ถึงตัวเลยกูจะเจ็บไปไหนเนี่ย ไปกูให้หมดเลยใครจะเอาอะไรกู ให้
It's all skill.
แบบว่าเล่นไม่เอาอะไรเลยเล่นไม่เอาอะไรเลย เอาลูกออกไปหนึ่งที
เอา
โดน ต้องยิงนะมันจะตายกล้องเอาดิ ยิงแรกปะล่ะยิงแรกปะล่ะคนละหมัดอ่ะคนละหมัดอ่ะมาดิ
เปลี่ยนมา
เอาแม่งเลย ปาดได้ปะ สวย ทำไมผมจะตายวะเนี่ย <laughs> อะไรอะกูอยู่โคตรห่างเลยกูจะตายคิดแม่ กลับบ้านดีกว่า ได้มา3ตัวโคตรคุ้มเลยเพื่อนแรกให้หมดเลย <laughs> เราไปดักกับฟอร์เรนได้นะ มาน้องๆมันต้องวิ่งกลับมันต้องวิ่งมาต้องวิ่งมา
กดประเด็นขึ้น
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย ไป โอ้ล่างแล้วโดนหนักว่ะ
รอเนี่ยเลย
แดงมันจะเกิดนะเนี่ย แต่อารามมันมาวะ ผมน่าจะยิงกลางได้ ทำไมมาอย่างนั้น โอ้โห ไม่น่ารอด กลางวงล้อมกลางวงล้อม โดนอาเลนขึ้นโอกาสรอดผมแทบจะไม่มี ไหวปะนะ อุ้ยช็อกสวยสัตว์ เอาเตียวก่อนเอาเตียวก่อนเอาเตียวก่อน อ๋อไม่มีใครเลยถอยหมดเลย
โอ้มา เฮ็ดคือบ่เดินเล่นโลดเลือดบักหลายนึง
ผมเนี่ยอามต่อแล้วกัน เสียแดงด้วยไอ้เหี้ยเอ้ยไม่คุ้มเลยปะ ไอ้ฟอร์เรนไอ้เวน ป่ากู มานะขอจิ้มสักหมัดแล้วกูก็จะออก
ใส่นะ
ตามมัน
I never miss a shot.
เงิน 5,500 เงินไม่ห่างเลย
คนแตกเลย
น่าจะเอารวยมาเนาะพลังแฝงอะไม่น่าเอาผีเสื้อมาเลย อะไรมึงเป็นอะไรกับปากกู มันจะขึ้นผมนะ มันขึ้นแล้ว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  เอาแม่งก่อนเอาแม่งก่อน เกินไปเปล่ามันเกินไปเปล่าไอ้เวน <laughs> แม่งโคตรอึด ขอสักแปะขอสักแปะ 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 ผมไม่โดน อุ้ย มันเชี่ยมา หายดีหายดีหายดี อะไรมึงอะไรมึงเป็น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 อะไร มึงบ้าปะเนี่ย ดาบแดงเลยละกัน ดาบแดงคุ้มปะวะ ผมว่าดูดเลือดน่าจะคุ้มกว่านะแหลกแหลกแหลกโอ้ย โดนไปหนึ่งนัดโดนไปหนึ่งนัด ถึงกับวิ่งใส่ถึงกับวิ่งใส่ ขอยิงไปหนึ่งทีมันขึ้นมันขึ้นมันขึ้น ขอยิงไปอีกหนึ่งทีขอไปอีกหนึ่งที โอ้เจ็บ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  หลบดอกหลบดอกหลบดอก โอ้ยไอ้สัส อุตส่าห์จุกเก็ตแม่ <laughs> อุตส่าห์กูล้มไม่สเลย จะรอดอยู่แล้วโอ้ปลากูไปหมดเลย ไป
ตามสักทีตามสักทีขอหนึ่งคน
I always find.
จะรอดอยู่แล้วจะรอดอยู่แล้ววิ่งลูกพอวิ่งวิ่งโอ้ เราอาเรียนมาเพื่อประการนี้เองไอสัตว์ <laughs> ขึ้นหัวกูทีเดียวเกือบตายเย็ดแม่โคตรแรง ผมเคลียร์บนแป๊บนะผมเคลียร์บนแป๊บนะ โอ้ไม่โดนว่ะ หิวกูจังว่าฟอร์เรนมึงเป็นอะไรกับกูเนี่ย ขอ1 เมตรขอ1 เมตร มีฟิกเกอร์รอกันนะ เฮ้ยช็อกดิ ช็อกดินี่อาเรียนะ สวย สวยฮะสวยฮะไล่ได้นะไล่ได้นะ
Let me take the shot.
มึงอึดจังวะอารามหือ กูเลยกูแน่นอน นี่ไงกูเล่นเหลี่ยมกูเล่นเหลี่ยม มันจะแปะผมมันจะแปะผม โอ้ยไอ้เหี้ยครึ่งหลอด
โอ้โหไอ้ แค่เลยกูชนะ
โอ้ยกดดูเรื่องไม่ทัน เนี่ยเอาเลยเอาเลยโจ๊กอะปัดกลับสวยโจ๊กตายโจ๊กตายโจ๊กตายเข้าดักเข้าดักเข้าดัก บวกต่อได้นะผมมา ช็อกเลยช็อกเลยช็อกเลยเข้าเลยเข้าเลยเล่นเลยเล่นเลย เจียวก่อนเจียวก่อนเจียวตายเจียวตายไล่เลยไล่เลย
ล้าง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 
มันไม่มีจับมันไม่มีจับ เอาเลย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 เลยเอามันก่อนเอามันก่อน อย่าเข้าไปใกล้มันอย่างนั้นดิ
ตาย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  ถอยกลับ
มึงจะไปไหนครับ
กดจบได้นะ
จะมาไหนครับ
คลิปกลางดัน
จะมาไหนอะครับน้องชายมันสายไปแล้ว
อีก7 วิ
จับช็อกเลยนะโจ๊กอะ
ส่งช็อกเลยก็ได้ เออ
ช็อกจับเลย เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยไอ้ยึดแม่เข้าไปใกล้ๆมันดี จับได้ป่ะสวย
เฮ้ยคีหมดคีหมดคีหมด คีหมดนะเว้ย
ไม่หมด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 
รอดส่งไม่รอด เฮ้ยคีมาคีมา
ให้มันจับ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 
อย่าเยอะ
ไม่ได้วะ ต้องกลับต้องกลับต้องกลับ
ไปได้เปล่า
เอาแม่งดิอลัมไอสัตว์
เมื่อกี้เห็นมาเล่นอยู่ไหน
เล่นเลยเล่นเลยมันอยู่ตัวเดียว
เล่นแม่งเลยเราหมาหมู่อะ เล่นแม่งเลยละกัน กูแมวของกันด้วยมาดิขอสักเม็ดขอสักเม็ดขอสักเม็ดบันเทิง ขอสักเม็ดบันเทิงขอสักเม็ดบันเทิงขอสักเม็ดบันเทิง2 เม็ดแตก มามีใครจะเอาอีกเปล่าขอสักเม็ดขอสักเม็ดขอสักเม็ด มาดิ จะขึ้นปะล่ะมาดิ อะไรอ่ะมึงรู้โอ้โหโคตรแรง ต้องยิงบ้านก่อน ดูดเลือดดีกว่า ผมไม่น่ารอด ไม่ได้ขึ้นผม ดูเลือดแป๊บดูเลือดแป๊บ จับนะ เข้าหน้าเข้าหน้าเข้าหน้า อุ้ยแรงจังแรงจังเลยอะครับพี่ไบโอทำไมพี่แรงจังเลยอะครับ แปะกูด้วย จีจีครับผม โคตรแรง ไม่แบนเหรอไบโอตัวโกงเลยนะแผ่นนี้ ยิงเมดแม่ง2 ทีแตกอะ เมดกูเฮ้ งงเลยอะไรวะ